หอ ที่แท้แม่มาที่นี่ก็เพื่อจะกุเรื่องของเงินใช่ไหมล่ะ มุกตื้นๆแบบนี้ หนูไม่เชื่อหรอก
เป็นเพราะเธอหรือเปล่าที่เป่าหูแม่ ให้แม่มาที่นี่เพื่อมาขอเงิน แล้วตัวเธอเองก็จะได้มาเจอเช็ค เป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
น้องดาววีคิดสมาย
จะโทรมาทำไมนักหนาเนี่ย
นั่นน่ะสิบล็อกไปเลยแก
น่ารำคาญจริงๆ
เออนะบล็อกไปแล้วก็โทรมาไม่ได้แล้วแหละ
อ้าว คุณจะไปทำงานแล้วเหรอ
ใช่คุณ แต่ว่าผมหาโทรศัพท์ผมไม่เจอ ไม่รู้ว่าลืมไว้ที่ไหน คุณพอเห็นบ้างหรือเปล่า
โทรศัพท์เหรอ นี่ไง คุณวางไว้ตรงนี้
โห ผมก็คิดว่าผมวางไว้ที่ไหน ผมนี่ขี้ลืมจริง
โห ขี้ลืมแบบนี้ วันหนึ่งก็คงลืมแฟนแล้วหรอมั้ง
ๆ แหม ถึงผมจะลืมหลายอย่าง แต่ผมก็ไม่เคยลืมคุณหรอกนะ
จ้า
แหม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 เหม็นกลิ่นความรักจริงๆ
เออวัน ตามสบายเลยนะ คิดซะว่าเป็นบ้านตัวเอง
จ้า ฉันอยู่แค่วันสองวันเท่านั้นแหละ
งั้นผมไปทำงานก่อนนะ
โชคดีค่ะคุณ
แหม ฉันละอิจฉาแกจริงเลย มีแฟนดีขนาดนี้ ต้องทำบุญสักกี่ชาติเนี่ย
จะมีคนอยู่เหรอคะคุณแม่
น่าจะมีคนอยู่นะ เพราะบีมเขาไม่ได้ทำงานอยู่บ้านตลอด
ค่ะแม่ ถ้าอย่างนั้น แม่ลองกดกิ่งอีกทีไหมคะ
ใครมาบีม กดหลายรอบแล้วนะ
เดี๋ยวฉันไปดูเอง แม่ แม่มาทำไมเนี่ย แล้วพายายแฟนเก่ามาด้วยทำไม
แม่มาหาเช็คนะลูก โทรไปก็ไม่รับสายติดต่อก็ไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไรหรือเปล่า ก็เลยให้ลูกหมูเขาพามา
พี่เช็คเขาสบายดีค่ะแม่ แม่กลับไปเถอะ
สบายดีเหรอ แล้วทำไมเขาไม่รับสายแม่ล่ะ
หนูไม่รู้ เขาไม่อยากรับสายแม่หรือเปล่า นี่เธอ รีบพาแม่กลับไปได้แล้ว อย่ามาวุ่นวายที่นี่
นี่บีม เธอก็อย่าใจดำไปหน่อยเลย แม่เขาอุตส่าห์มาถึงที่นี่แล้ว แม่เขาก็มีธุระที่จะคุยด้วย เธอก็ให้เข้าไปข้างในสักหน่อยเถอะ
นะบีมนะ แม่มีธุระจะคุยกับเช็คจริง
ก็ได้ เข้ามาก็เข้ามา
ๆ ลูกหมูเข้ามาสิ
เออไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ เดี๋ยวหนูรอแถวๆนี้ก็ได้ค่ะ
เข้ามาเถอะลูกไม่เป็นไรหรอก
เออ ก็ได้ค่ะ
ใครมาบีม
วัน นี่แม่เช็ค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
ส่วนนั่น แฟนเก่าเช็ค
แฟนเก่าเหรอ
สวัสดีจ้ะ
สรุปแม่มีธุระอะไรจะคุย
เออ คือว่า มีจดหมายทวงหนี้ของตาเช็คส่งมาที่บ้านแม่น่ะ แล้วมันจะต้องจ่ายภายใน3 วัน แม่ติดต่อตาเช็คไม่ได้แม่ก็เลยต้องมาด้วยตัวเอง
นี่อะไร แม่อย่ามามั่ว เช็คเขาจะมีหนี้ได้ยังไง
แต่มันมีจริงๆนะลูก
ใช่ ฉันไปดูมาแล้ว นี่ตั้งหลายแสนเลยนะ
บีม อย่าไปยอมรับนะ โยนความผิดให้มันไปเลย
หอ ที่แท้แม่มาที่นี่ก็เพื่อจะกุเรื่องของเงินใช่ไหมล่ะ มุกตื้นๆแบบนี้หนูไม่เชื่อหรอก
แม่ไม่ได้กุเรื่องนะบีมแม่ไม่ได้อยากได้อะไรของตาเช็คหรอก หนี้ตั้งหลายแสนแม่ก็อยากจะรู้ว่าตาเช็คไปทำอะไรไว้
นี่แม่ คนเป็นแม่เขาไม่ได้อยากจะทำให้ลูกสบาย แต่นี่อะไร แบกหน้ากุเรื่องมาขอเงินลูกชาย ต้องเป็นแม่แบบไหนถึงทำแบบนี้ได้
นี่เธอ ทำไมเธอพูดกับแม่เขาอย่างนั้นล่ะ อยู่กินกับลูกเขาแท้ๆ แต่ทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน
นี่ อย่ามาว่าเพื่อนฉันนะ เป็นเพราะเธอหรือเปล่าที่เป่าหูแม่
ให้แม่มาที่นี่เพื่อมาขอเงิน
แล้วตัวเธอเองก็จะได้มาเจอเช็ค เป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
ถ้าไม่ใช่ แล้วจะเสนอหน้ามาทำไม หน้าซื่อๆแต่มันร้ายหน้าดูเลยนะบีม
จริงด้วย เธอจะมาแย่งเช็คไปจากฉันใช่ไหม
จะไปกันใหญ่แล้วนะบีม ฉันกับเช็คเลิกกันตั้งนานแล้ว นี่เราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แล้วฉันก็ไม่คิดที่จะทำแบบที่เธอพูดด้วย
โกหก
คนมันอยากได้อะไร มันก็พูดเอาดีเข้าตัวเองหมดนั่นแหละบีม
บีมใจเย็นๆลูกหมูเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอก
แม่อย่ามาเข้าข้างลูกสะใภ้เก่าเลยนะ ถ้ามันดีมากทำไมแม่ไม่ให้มันช่วยใช้หนี้เลยล่ะ มาขอเช็คเขาทำไม
ถ้าฉันมีฉันก็ช่วย แต่นี่มันเยอะเกินไป ถ้าเยอะขนาดนี้ฉันช่วยไม่ไหวหรอก แล้วอีกอย่างฉันก็ไม่แน่ใจว่าเช็คเขาเป็นคนก่อหนี้ก้อนนี้เองหรือเปล่า หรือมีใครแอบอ้างใช้ชื่อเช็ค
นี่เธอหาว่าพวกฉันทำเหรอ
บีมให้แม่รอตาเช็คก่อนนะจะได้ถามว่าเขาทำจริงหรือเปล่า
ไม่ รีบกลับไปเลยนะแม่ เช็คเขาไม่มีหนี้อะไรทั้งนั้น แล้วแม่ก็จะไม่ได้เงินจากที่นี่ไปแม้แต่บาทเดียว
บีม
มานี่เลยนะแม่
เฮ้ยเดี๋ยวเธอทำอะไร
มานี่ ออกไปเลยนะ
บีมเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยว
บีม
ตาเช็ค
เช็ค
แม่ บีม คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
คือ
ตาเช็คแม่จะมาคุยเรื่องหนี้มีจดหมายทวงหนี้ไปส่งที่บ้านเขาบอกว่าแกไปกู้เงินมาตั้งหลายแสนเลยนะลูก
กู้เงินเหรอครับ ผมไม่เคยไปกู้เงินเลยนะครับแม่ บีม นี่มันหมายความว่ายังไง
คือ
เช็ค ฉันว่าภรรยาคุณนั่นแหละเป็นคนกู้เพราะมีแต่เขาที่รู้เอกสารคุณ
นี่เธออย่ามาใส่ร้ายกันมั่วๆนะ
แต่ผมว่าจริง เพราะลายเซ็นนี้มันไม่ใช่ลายมือของผม แต่มันเป็นลายมือของคุณ
ว่ายังไงล่ะ ทีนี้เธอจะแก้ตัวยังไงหลักฐานก็มีลายเซ็นก็มีทีนี้เธอก็หนีไม่พ้นแล้วนะบีม
เพราะเธอเลยยายวันไม่น่ายุฉันให้กูเลย
ฉันไม่ได้ไปจับมือเธอเซ็นซะหน่อย เธอเซ็นของเธอเอง
บีม ผมว่าผมกับคุณคงไปต่อกันไม่รอดแล้วแหละ เราจบกันแค่นี้แล้วไปเจอกันที่ศาล
เช็ค สาร
เช็ค
ไปครับคุณแม่
วัน ช่วยฉันด้วยสิ
ฉันไม่ช่วยแกหรอก เดี๋ยวฉันก็ซวยด้วยสิฉันไปก่อนนะ
วันกลับมาก่อนวัน
ขอบคุณมากๆเลยนะลูกหมู
ไม่เป็นไร
แม่ ผมสัญญานะครับว่าผมจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก
ไม่เป็นไรลูกคนเรามันมีผิดพลาดกันได้
จะทำอะไรอ่ะ อย่าเข้ามาละเตะนะเว้ย
ลุงเขาไม่ทำร้ายใครค่ะ
เมื่อกี้มันจะเอาขวดมาปาฉัน
กระเป๋าฉันมันอยู่ในรถ แกเอามาได้ยังไง
แกต้องขโมยมาแน่ๆเลย ขี้ขโมย
ทำไมต้องทำขนาดนี้
ยังจะเข้าข้างมันอีกเหรอก็เห็นอยู่มันขโมยของมา
คุณลุงคะ คุณลุง คุณลุงคะ ทานข้าวหรือยังคะเนี่ย หนูเอาข้าวมาให้ค่ะ ข้าวค่ะคุณลุง ไม่ต้องไหว้หนูก็ได้ค่ะคุณลุง นี่ค่ะ ข้าวยำปลากระป๋องนะคะ รีบกินนะคะคุณลุง ร้านหนูเปิดแล้วลูกค้ากำลังทยอยกันมา เมื่อวานได้ติปเยอะไหมคะ ดีแล้วล่ะค่ะคุณลุง ระวังติดคอนะคะ
ลุง ลุง มาเอาขวดแล้ว อ่ะลุง ดูแลรถดีๆนะ
เฮ้ย จะทำอะไรอ่ะ อย่าเข้ามาละเตะนะเว้ย
เช็คช่วยด้วยเจ้าขวดมาแม่
อย่านะเว้ยต่อยนะ อย่าเข้ามา อย่า
อย่านะคะ ตาเช็คตาเช็ค
ออกไป
ใจเย็นๆนะคะ ลุงเขาไม่ทำร้ายใครค่ะ
ไม่ทำร้ายอะไรล่ะ เมื่อกี้มันจะเอาขวดมาปาฉัน
ลุงเขาแค่ต้องการขอขวดน้ำนะคะ
ก็ใครจะไปรู้ บ้าใบ้สติไม่ดี วิ่งเข้ามาแบบนั้น ฉันไม่เตะให้ก็บุญหัวแล้ว
ลุง วันหลังรอลูกค้าเรียกนะ ลุงค่อยเข้าไปหา ไม่อย่างนั้นเขาจะตกใจ
เฮ้ยกะว่าจะมากินของว่างอร่อยๆสักหน่อย
ไปเถอะตาเช็ค แม่หิวแล้ว
ครับคุณแม่ เดี๋ยวผมไปเอามือถือในรถสักครู่นะครับ
ร้านก็ดูดีนะ ไม่น่าปล่อยให้คนจรจัดมาเกะกะอยู่หน้าร้านเลย
ใช่ครับคุณแม่
รับอะไรดีคะ
คุณแม่ครับเอาเค้กใบเตยเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ลูก
เอาเค้กใบเตยหนึ่งครับแล้วก็เค้กช็อกโกแลตหนึ่ง
ได้ค่ะ รับเครื่องดื่มเป็นอะไรดีคะ
ฉันเอาชามะนาวจ้ะ
ผมเอาน้ำแดงนะครับ
รับออเดอร์ค่ะ
เออขอน้ำเปล่าเพิ่มอีกแก้วนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
เออนี่หนูปล่อยให้คนจรจัดมาเกะกะอยู่หน้าร้านเขาจะไม่งัดรถลูกค้าเหรอ
นั่นน่ะสิผมนะเสียวเสียว
ไม่หรอกค่ะ ลุงเขาช่วยดูแลรถให้ลูกค้าด้วยนะคะ
ระวังเถอะฝากปลาย่างไว้กับแมว
ค่ะ
อืม รสชาติอร่อยไม่เปลี่ยนเลยนะครับคุณแม่ เคยแต่สั่งทานไม่เคยมาทานที่ร้านเลยนะครับ
แม่ก็เคยมาทานกับเพื่อนแต่นานมากแล้ว
ครับคุณแม่ เออ พูดถึงคุณแม่นี่ก็สุดยอดเลยนะครับสามารถโน้มน้าวให้บริษัท CVM ทำสัญญาระยะยาวกับเราได้
ไม่ได้หรอกตาเช็คของแบบนี้ถ้ามีโอกาสเราต้องรีบคว้าไว้เลย
แบบนี้ต้องฉลองครับคุณแม่
จ้าเอ้ยแต่เขายังไม่ได้จ่ายมัดจำเลยนี่
ไม่เป็นไรหรอกครับ
โทษนะคะ ได้งานของบริษัท CVM เหรอคะ
ใช่ทำไมเหรอ
หอ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ฉันก็ทำงานที่นั่นเหมือนกัน เผื่อวันหลังเจอกันที่บริษัทจะได้ทักทายกันได้
อ๋ออยากจะมาตีสนิทว่างั้นเถอะ
ดูจากสภาพแล้วน่าจะเป็นลูกน้องเลขาบีมนะครับคุณแม่
นี่ฝากเนื้อฝากตัวกับฉันก็ได้นะฉันสนิทกับเลขาบีม
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้ไปเช้าหน่อยนะตาเช็ค
ครับคุณแม่ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
ใจเย็นค่ะใจเย็นเขาไม่ทำร้ายใครค่ะ
อย่าเอามันเข้ามาใกล้ฉันนะ
ลุงเข้ามาทำไม ลูกค้าเขาแตกตื่นหมด ออกไปเถอะลุง เดี๋ยวเจ้าของร้านเขามาไล่หรอก
โอ้ยตาเช็คทำไมร้านนี้น่ากลัวอย่างนี้
ไม่ต้องกลัวครับคุณแม่มีผมอยู่ทั้งคน
ไม่ต้องกลัวนะคะ ฉันมาทานตั้งหลายครั้งแล้ว ลุงเขาไม่ทำร้ายใคร
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ ฉันรับประกันได้ค่ะลุงเขาไม่ทำร้ายใครแน่นอนต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันแน่ๆค่ะ
ใช่ค่ะ
ตาเช็คนั่นมันกระเป๋าของเรานี่ เอามาดิ
กระเป๋าฉันมันอยู่ในรถแกเอามาได้ยังไง
แกมาขโมยมาแน่ๆเลย อีขี้ขโมย
อะไรกันเนี่ยทำไมต้องทำขนาดนี้
ยังจะเข้าข้างมันอีกเหรอ ก็เห็นอยู่มันขโมยของมา
เดี๋ยวนะ ถ้าลุงเขาขโมยของจริงๆ ทำไมเขาต้องเอาของมาคืน
จะไปรู้เหรอ ก็ถามมันดูสิ
ลุงได้ขโมยของเขามาจริงๆหรือเปล่า
แล้วลุงเปิดรถเขาได้ยังไง
อ๋อ พวกคุณไม่ได้ล็อกรถลุงเขาไปเจอลุงเขาก็เลยมาบอก
โกหก ฉันไม่เชื่อหรอก
เอ๊ะหรือตอนนี้ผมไปเอามือถือ เดี๋ยวผมไปดูดีกว่าครับ เฮ้ยไม่ได้ล็อกจริงๆเหรอวะเนี่ยทำไมสับเพ่าจังเลยวะเรา โอ้ย โอ้ย
เรื่องอะไร ทำไมฉันจะต้องไปขอโทษมัน คนชั้นต่ำแบบนี้
ผิดแล้วไม่สำนึกผิด ดูถูกเหยียดหยาม คุณค่าความเป็นคนของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน คุณนั่นแหละ ที่ต่ำ
ถ้าเอาอะไรมาวัดว่าฉันต่ำ เสื้อผ้าฉันก็ใส่ดูดีกว่ามันตั้งเยอะ
ต่ำไม่ใช่ที่เสื้อผ้าค่ะแต่มันคือจิตใจของคุณที่มันต่ำ เพราะความคิดริษยาชอบบูลลี่ชอบดูถูกให้ร้ายผู้อื่นสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในจุดต่ำสุดของจิตใจ ถ้าคนคนนั้นไม่ต่ำจริงๆก็คงไม่มีนิสัยและความคิดแบบนี้หรอกค่ะ
ถ้าพวกฉันมีนิสัยแบบนี้ เธอจะทำไม ใครจะทำอะไรฉันได้
ระวังนะคะสักวันเวรกรรมจะตามทัน
ไม่ต้องรอเวรกรรมหรอกค่ะ ฉันเนี่ยแหละ จะตามสนองเขาเอง เลขาบีม วันนี้มีคนมาเซ็นสัญญาใช่ไหม กี่ฉบับ ยกเลิกไปเลยนะ ทั้ง9ฉบับ แค่นี้นะ
อะไรของเขา เป็นแค่พนักงานไม่ใช่เหรอ โทรศัพท์ เลขาบีมโทรมา ค่ะเลขาบีม อะไรนะคะ ยกเลิกสัญญา คำสั่งตรงจากท่านประธาน เฮ้ย ตาเช็ค ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ใช่พนักงาน
คุณแม่
เขาเป็นประธานของ CVM
จริงเหรอครับ
จริง เราโดนยกเลิกสัญญาหมดเลยลูก
ฮะคุณแม่
นี่แหละนะ ความดีมันทำง่าย แต่คนเลวไม่ชอบทำกัน เนาะ
ค่ะ หัดทำซะบ้างนะคะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
โอ้ยตาเช็ค
แม่